อีฟอนนั้น
อือมาบ้านสวนโอ้ยเปรี้ยวกับเปรี้ยว อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เชอรี่ค่ะเชอรี่ค่ะยา
โอ้เชอร์รี่เชอร์รี่ดกมากอ่ะ
แต่ฉันจะ
จ๋า
แต่ฉันจะเอาเชอรี่ไปกินบ้าน
เออต้องไปจิ้มพริกเกลือเดี๋ยวลูก
แต่ฉันจะเอาไปหมดเลย
เก็บให้หมดเลยเดี๋ยวไปเอาถุงมาให้ใส่ใหม่
เก็บหมดเลยเหรอคะ
ไม่ เก็บหมดเลย
ใช่ค่ะชอบกินเลย
เพราะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเอาไว้มันก็จะทิ้งเนาะ เอาองศาช่วยกันเก็บเลยลูก
จ้าจ้าจ้า
ได้แล้ว
ได้แล้ว แหม่อย่างดก เชอรี่อย่างดกช่วยกันเก็บหมดนั่นแหละถ้าเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาถุงมาให้
จ้า
โอ้ยน้ำลายน้ำลายเอออะไรฮะน้ำลายแตกเลยอ่ะ เมื่อกี้นี่กินน้ำลายแตก
เพราะเปรี้ยว
เออมันก็ต้องเปรี้ยวอย่างงี้เนี่ยมันถึงจะหวานเนาะ
ไม่สบาย
เอาฉันไม่สบาย
ใครไม่สบายครับ
ไม่สาแหละ
องศาแหละไม่สบายแม่เฮ้ยมัน
ไม่สาคนเดียวแหละ
ไม่ใช่ได้เป็นกิโลแล้ว <laughs> เขาขายกันไหมฮะ
ขายค่ะ
เขาขายโลกันทะโลเท่าไหร่
ไม่รู้
เชอรี่เชอรี่อ้าว
ไป ไม่ได้เก็บทั้งหมดเลย
เราได้เก็บหมดต้นเลย
เออได้เก็บหมดต้นเลยได้เก็บหมดต้นเลย
อาจารย์ชอบกิน
แม่มันดกจริงๆนะวิว
อ่ะ
ดู ไม่ได้มาดูหลายวัน แต่ว่าก็ไม่ได้มาหลายวันมากนะ แต่มันขึ้นเร็วมากอะ
เชอรี่
พอดีแน่เลย
เชอรี่ที่บ้านสวนคุณย่าค่ะ
นี่เชอรี่เต็มเลย
เชเชอรี่แบบซุกเลยเอาเอาเอาอันสีแดงอย่างเดียวเลยถ้าสีอื่นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาเก็บใหม่
เอาสีแดงอย่าง
ชาเจอสีแดงแล้ว
อ่าสีแดงเก็บไปเลยเดี๋ยวไปกิน
เอาไปกินได้
เอาไปฝากลุงนุด้วยไปฝาก ทีมงานเราที่บ้าน
รู้จักชอบเปล่า
แดงๆเลย
รู้จักชอบ
เออ
แต่ชอบเลยเหรอที่ฝั่งนี้เต็มเลยนะจ๊ะ
ใช่ ฮะ
แม่เฮ้ยไม่ไม่พอดอกเดี๋ยวฉันไปเอาถุงมาให้ดีกว่า
ค่ะ
เก็บไปเก็บไป
ตอนนี้ก็มี
จ๋ามันหล่นได้นะ
แม่นี่เด็ อ่าปลูกได้ปลูกสองปีได้สองปีนี่แหละมันก็ได้กินผลน่ะ
จ๋าเอาโชลี่โชลี่
ไหนคนเก็บ พี่ไปไหนก็ไปนั่นพี่พี่เก็บอันบนบน เพราะว่าน้องมันเก็บข้างล่างไม่ได้ พี่น่ะเก็บอันบนบนให้น้องเก็บอันล่างๆมันจะได้ได้มี
โหเต็มเกือบเต็มแล้ว
เออเกือบเต็มแล้วจะไม่ได้พอครึ่งเลย คือยังไม่หมดพอครึ่งไม่ใช่ไม่ได้พอครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บไอ้มะม่วงด้วย
เอามาแอบกินอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปเอาถุงมาให้